Không lên Không lên Không oh. hey. lên Ha, đồ lơ Ok Ừ. Oh. No, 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 no. ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเธอต้องกดตรงนี้นี่สำหรับเธอ <Thanks. S 1> ว้าวเธอมีของเล่นใหม่ฉันอยากได้บ้างฮอ่าฮะโอเค เ, <gasps> เงนใส่ตรงนี้โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้านี่สำหรับเธอขอบคุณค่ะด้วยความยินดี ว้าวเธออยากได้ของเล่นใหม่ไหมอยากเราต้องการของเล่นใหม่โอเค5ดอลล่าโอ้ไม่ไม่มีเงินฉันก็เหมือนกันเนาะ งั้นเธอก็ทำงานได้นะทำความสะอาดพื้น uh huh. และทำความสะอาดสวนโอเคทาความสะอาดเสร็จแล้วดีมากอลิสนี่สำหรับเธอ ขอบคุณค่าน้อมแล้วฉันเสร็จแล้วดีมาก Well, call in my- เราอยากได้ของเล่นอีกโอเคงั้นเธอต้องทำกันบ้านสักหน่อยนะเธอต้องเรียนเรื่องสีเล่นตัวเลขไม่ต้องกังวลไปอลิสฉันช่วยเธอได้สีซ้มหนึ่งซีด สีฟ้าสามสีเหลืองสี่ไฮไฟ,ฟว้าวเสร็จแล้วทำงานเป็นการทำที่ดีทาดาเด็กสาว,ส,าวสำหรับพวกเธอ Ồ, oh, lúc ông khẩn chân oh. Hay chân Mày, lúc ông khẩn chân Hả? ขโมยลูกอมของฉันไปฉันจะตามหามันเธอขโมยลูกอมของฉันไม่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 นี่ไม่ใช่ลูกอมของฉันเน เธอช่วยฉันหาลูกอมของฉันได้ไหมโอเคฉันต้องการลูกอมมากขึ้นโอ้ฉันรักลูกอม ดูสิอาฮ่าเธอเอาลูกอมของเราไปฉันเหรอไม่ไมฉันไม่ได้เอาลูกอมของเธอไปตรวจดูสิ no, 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 no. ไม่พวกมันต่างกัน oh. uh huh. ไปตรวจดูตรงนั้นกันเถอะ โอ้ oh, สวัสดีที่รักคุณยายเอาลูกอมของเราไปไหมโอ้ oh, นี่คือลูกอมของยนะ mm. ายนะตรวจดูหน่อยมันไม่เหมือนกันนะโอ้ oh. ขอโทษนะนิโคลทาดานี่สำหรับเธอและนี่สำหรับเธอฉันจะไม่เอาลูกอมไปอีกแล้วโอเคเราดูตลกจัง <c oughs> ไม่นะอลิสนี่เป็นของฉัน <c oughs> เฮ้พวกเธอหยุดทิ้งขยะที่นี่ฮะฮะไม่อลิซคิดออกแล้วโอเคเธออยากถ่ายรูปไหมใช่โอเคอ๋อโอ้ สอนมารยาทให้พวกเขากันเถอะอ๋ลงครับน yeah, ั่นอะไรอะพลิสนี่คือเขาอย่าห่วงไปเลยเดี๋ยวลุงช่วยเธอเองขอบคุณครับลุง เธออยากถ่ายรูปลุงไหมใช่โอเค้อมหรือ,อยังอ่าฮะเก่งมากอลิส okay. uh huh. มาดูกันเถอะว่าเธอจะชอบมันแบบไหน <G ül s> โอ้โอ้นี่คืออะไรลุง <G ül s> เป็นช้างโอ้ oh. Ranch! ฉันไม่ใช่ช้างอีกต่อไปแล้วแล้วสับปะรดล่ะเป็นไงสับปะรดเหรอมันไม่ตลกเลยนะมันตลกมากและฉันชอบสับปะรดนะลิซฉันเป็นยูนิคอร์นกันอะไรขึ้นอ่ะ no มันไม่ได้ผลไม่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 ไม,มันได้ผลสวัสดีเอาได้นี่ไม่ใช่หูของฉันโอ้ไม่ฉันไม่กลัวลิงลงครั ผมเองโอ้คล oh <c oughs> ิส <acerca> น oh, <scenes> ั neck. ่นเธอเองแตงโมเลือกได้ดีผมเป็นแตงโมลูกเล็กใช่ลุงเป็นแตงโมลูกใหญ่คิดออกแล้วฉันเป็นสไปเดอร์แมน chén trắng <laughs> <laughs> uh <-huh. cười> Please, mấy tông huồng, luôn cho chúi thôi เป็นไรอลิสมาล้างมันกันเถอะโอเคช่วยด้วย <G ül üyor> ช่วย,วยด้วยช่วยด้วยอลิสเธอไปอยู่ในนั้นได้ยังไงผมไม่รู้ครับลุงจะช่วยเธอเองโอเคมานี่ลิสเธอโอเคไหม อฉันรู้แล้วเธอั่นเองอือหือสาวๆทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะเพราะพวกนายทำนิสัยไม่ดีไงโอ้จริงเหรออืขอโทษนะพวกเราจะไม่ทำตัวไม่ดีแล้วโอเค